คือโอเค อยากไปเรียนเหรอ ผมให้เงินคุณไปเรียนแล้วเราก็จบกัน นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะคะ ก็ไม่พ้นเรื่องหญิงไทยนะคะ เพราะว่า ช่องของป้าแก้วจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ สาวไทยนะคะ มีสาวไทยท่านหนึ่ง ติดต่อรู้จักติดต่อกับผู้ชายทาง เว็บหาคู่ แล้วทีนี้ พอ คุยกันไปได้สักพักเขาก็มาหาที่เมืองไทยนะคะพอเขามาหาที่เมืองไทยแล้ว ก็พากันไปเที่ยวไปอะไรแต่ภาษาก็ไม่ดีนะคะ ใช้ Translate ใช้ Google แปลภาษาคุยกัน ซึ่งมันก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะ เข้าใจผิดไปคนละทิศคนละทางนะคะ แต่เขาก็พยายามพูดภาษาที่แบบคือพูดภาษาง่ายๆกับเธอนะคะ กับน้องเขา ทุกอย่างราบรื่นดูดีมาก ทีนี้เขาขอแต่งงาน น้องก็เลยบอกว่า ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ขอไปเรียนภาษาก่อนนะคะ แล้ว พอบอกว่าขอไปเรียนภาษาเพิ่มก่อน เขาก็บอกโอเค นะคะไป เที่ยวช่วงเวลาก่อนเขาจะกลับ เขาบอกว่าไม่ต้องไปส่งเขานะคะ เธอก็งงว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ให้ไปส่งหรือทำไมนะคะ คือหลังจากที่บอกว่าเธอไม่พร้อมที่จะ แต่งงานกับเขา ขอไปเรียนภาษาก่อนในความหมายก็คือให้ฉันเรียนภาษาก่อนนะ ให้ฉันได้ภาษาก่อนแล้วเราค่อยแต่งงานกัน อันนี้ในความคิดของน้อง แต่ ฝรั่งเขาก็ให้เงินไปเรียนภาษานะคะ <coughs> ทิ้งเงินให้น้องไว้ 30,000นะ 30,000หรือ 60,000นี่แหละ แล้วเขาก็กลับประเทศเขาไป ทีนี้น้องก็มาคิดว่าเฮ้ย เขาจะเทเราหรือเปล่าหรืออะไรหรือยังไงหรือเขาโกรธที่เราไม่ยอมรับ รักรับแต่งงานกับเขา นะคะอันนี้มันก็ ในความคิดเห็นส่วนตัวของป้าแก้วนะคะมันก็คิดได้หลายแง่หลายมุมนะคะ หนึ่งก็คือโอเคคุณไม่พร้อมคุณอยากเรียนภาษาโอเคฉัน support คุณไปเรียนภาษานะคะเมื่อคุณโอเคเมื่อไหร่คุณบอกผมว่าคุณพร้อมที่จะแต่งงานกับผมเมื่อไหร่ แล้วค่อยมาแต่งงานกันนะคะ อันที่สองก็คือโอเค อยากไปเรียนเหรอ ผมให้เงินคุณไปเรียนแล้วเราก็จบกัน นะคะ ถือว่าเงินที่ให้เป็นค่าจ้างที่ คุณมาเที่ยวกับผมก็ได้อันนี้มันก็คิดไปได้หลายแง่หลายมุมนะคะแต่จากประสบการณ์ส่วนใหญ่ก็คือที่ อีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ให้ไปส่งก็คืออาจจะเขากังวลนะคะว่า น้องอ่ะ จะลำบากนะคะแต่คือไม่เข้าใจว่าวันไปส่ง ก็ได้แต่อันนี้เป็นอาทิตย์สุดท้าย คือมันเป็นอะไรที่ทำให้น้องเกิดอาการน้อยใจแล้วเกิดอาการลังเลว่าเฮ้ยเขากลับไปประเทศเขาแล้วเขาจะโอเคไหมเขาจะกลับมาหาไหมหรือเขาจะอะไรไหมอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ต้องรอนะคะ เรื่องแบบนี้มันต้องรอว่า พอหลังจากที่เขากลับไปประเทศเขาแล้วเขายังติดต่อกลับมาไหมถ้าสมมุติว่าเขายังติดต่อน้องกลับมาก็ถือว่าความสัมพันธ์ยังเดินหน้าต่อแต่ถ้าเขาหายหัวไปเลยนั่นแสดงว่าเขาจบความสัมพันธ์กับเราแล้วเขา จะไปหาคนที่พร้อมที่จะ say yes ในการที่จะแต่งงานกับเขานะคะ มันก็อ่านยากนะคะเพราะฝรั่งหรือผู้ชายแต่ละคนก็นิสัยแตกต่างกัน นะคะความคิดความอ่านก็แตกต่างกันอย่างเราคนไทยเรายัง ความคิดเห็นหรือความคิดอะไรของเราก็ยังแตกต่างกันเลยนะคะ ดังนั้นแล้วในกรณีแบบนี้ มันก็ ยังไงล่ะเขาเรียก มันก็พูดยากนะมันต้องใช้เวลาอีกนิดนึงรอเขาติดต่อกลับมาก่อนนะคะหรือน้องก็ส่งข้อความไปถามเขาก็ได้นะคะ อันค่ะเรื่องนี้ก็จบไปเนาะทีนี้วันเมื่อวานก่อนป้าแก้วมีโอกาสได้ฟังเรื่องของในรายการของคุณต้นหอมนะคะจัดในรายการ หอมรับแขกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เชิญคุณอ้วนรีเทิร์นมา แกก็เล่าเรื่องชีวิต ที่แสนลำบากของแกในวัยเด็กนะคะ แล้ว แกก็ได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นเป็นช่างแต่งหน้านะคะเป็นช่างแต่งหน้าแล้ว ก็เจอสาวก็มีสาวๆหลายคนนะคะที่ไป ขายบริการที่นั่น ค้าบริการที่นั่นนะคะ ซึ่งมันเป็นชีวิตที่ลำบากมากนะคะ ทนทุกข์ทรมานมาก ในสมัยก่อน ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ไป ไม่ได้โดนหลอก แต่ว่าไปเพื่อครอบครัว เพื่อที่จะให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข น้องกำลังเรียนพ่อแม่ก็จนนะคะ ส่วนใหญ่จะออกในแนวนี้ แล้วก็ในการ รับ แต่ละครั้ง บางคนนะคะ10คนถึง15คนขึ้นไปต่อวัน บางคนก็ทนไม่ไหวนะคะ ก็ ส่วนใหญ่จะหนีวีนะคะ แล้วบางคนทนไม่ไหวก็ จะเดินเข้าไปมอบตัวและให้เขาส่งกลับไทยนะคะ แต่ หลายๆคนต้องทำงาน สมมุติว่า แม่แท็กเขาให้เงินเขาออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ สมมุติว่าเป็นเงิน 4-5 แสนนะคะ มันก็จะขึ้นดอกเป็นล้านหรืออะไรประมาณนี้ อันนี้ป้าแก้วที่ฟังมาคร่าวๆนะคะ แล้วก็ต้องพอไปถึงก็ต้องไปทำงานใช้หนี้ก่อนนะคะ พอครบล้านหนึ่ง แล้ว แม่แท็กเขาก็เลิกเชียร์ก็ไปหาเอาเอง หารายได้เอาเอง หาจับแขกเอาเองนะคะ ซึ่งมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง อีก กรณีหนึ่งก็คือพอแท็กกำลังจะหมด เขาก็จะขายเธอต่อไปอีกสถานที่หนึ่งให้แม่แท็กอีกคนหนึ่ง เธอก็ต้องไปใช้หนี้ก็จะวนเวียนชีวิตก็จะวนเวียนอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีเงินเป็นของตัวเองนะคะ อันนั้นในสมัยนู้นนะคะที่คุณอ้วนรีเทิร์นเล่าให้ฟัง แต่ทุกคนนะคะทุกคนทนไม่ไหวก็ขอจบชีวิตตัวเองนะคะ บางคนทนไม่ไหวก็เข้าไปมอบตัว บางคนก็ต้องทนนะคะ สุดท้าย ก็เป็นโรคร้ายเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ มีคนหนึ่งนะคะที่เคสที่คุณอ้วนรีเทิร์นบอกว่า เป็นเคสที่น่าอนาถมาก เพราะว่าแม่ก็เป็นหมอนวดนะคะ มีลูกสาวก็เลยอ่ะไหนๆ ก็จะได้ทำนองนี้อยู่แล้ว ก็เลยขายลูกนะคะ ในที่สุดเด็กคนนี้ก็ ติดโรคร้ายนะคะ แล้วก็เสียชีวิตลง อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องราวอีกชีวิตหนึ่งในด้านหนึ่งของผู้หญิง ไทยเราที่ต้องไปต่อสู้ดิ้นรนที่ต่างประเทศนะคะ เพื่อครอบครัว นะคะ มันไม่ได้สุขสบายเลย แต่เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง ให้อยู่ดีมีสุขนะคะ อันนี้ป้าแก้วก็อยากจะฝากเตือนหลายๆคนนะคะที่ อยู่เมืองไทย ไม่ใช่ว่าพอลูกสาวแต่งงานหรือลูกสาวไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วส่งเงินมาให้คุณเยอะๆ คุณก็ใช้เงินมือเติบ โดยไม่คิดเลยว่าลูกจะเอาเงินมาจากไหนนะคะ ยังไงก็ให้นึกถึงลูกสาวบ้างว่าชีวิตเขาจะลำบากแค่ไหนกว่าเขาจะได้เงินมาให้คุณนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการราชนี้วันนี้ไปทำงานค่ะ หลังจากที่หยุดมาอาทิตย์หนึ่งนะคะเริ่มต้น ทำงาน ใช้ชีวิตปกติเข้าสู่ชีวิตปกติเอาละค่ะไปแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ